นะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ถ้าไม่เปิดอ่ะครูถ้าไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิดก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็ไม่เช็คชื่อให้นะ วิชาสังคมยามบ่ายอาจทำให้ง่วงวันนี้ไม่ง่วงครับวันนี้ไม่ง่วง นะวันนี้ไม่
ต้องเปิดกล้องใช่ไหม
แต่ต้องเปิดกล้องเปิดไมค์วันนี้เราจะคุยกัน
อ่ะ
วันนี้เราจะคุยกัน
เปิดแล้วนะคะคุณครูเปิดแล้วนะ
นะเราจะไม่เข้าสู่เนื้อหามากวันนี้แต่ว่าจะ เข้าสู่ในเรื่องของความเข้าใจเป็นหลัก ความเข้าใจ ขออนุญาตย้ำก่อนนะฮะคนที่เช็คชื่อแล้วนะครับ ไกรสอนเช็คแล้วสอนสะอาดสง่างาม พุ่มสวัยสอนสิริสืบศักดิ์วงศ์แก้วชัยยะกองกันภัยมีแค่นี้ที่เช็คชื่อ
ครูเช็คชื่อแล้วปิดแล้วนะครูบ๊ายบาย
คนที่ยังไม่ส่งชื่อเข้ามา215โอเคมาแล้ว ล่าสุดอยู่ที่215
215
กติกาของเราวันนี้เราต้องเปิดกล้องเปิดไมค์เรียนพร้อมกัน
เลขที่25
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่เช็คชื่อแล้ว ของ มาแล้ว
เดี๋ยวแม่เขา
เว้นอุ้มแมวแล้วมันจะ
แล้ว
เร็ว
พูดอ่ะ
จุกตะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะรู้สึกมีคนก่อกวนอยู่ข้างหลังแป๊บ หัวชิโดชิเดงนะอะไรเขาใช้สายอย่างเขาใช้ไวไฟ ไฟก็มีว่า
ครูครับกดตองแล้วนะครับ
ครูเดี๋ยวหนูไปหาอะไรกินแป๊บนึงนะครูเดี๋ยวหนูมา
โอเค นะฮะ ใครเนี่ยใครใช้ชื่อคำว่าดีเนี่ย เปิดกล้องเปิดไมค์ครับวันนี้เราเรียนโดยการเปิดกล้องเปิดไมค์เป็นคลาส แรกครับ
กดแล้วนะ
เปิดกล้องเปิดไมค์เพราะว่า วันนี้เราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของบทเรียน ก่อนที่เราจะเปิดเรียนออนไซต์ในวันศุกร์ที่1ตุลา นะครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยรายงานตัวด้วยนะ ตอนนี้จำหน้ากันแทบไม่ได้แล้ว นะครับใครที่เข้ามาใหม่รายงานตัวด้วยนะครับตอนนี้ค้างอยู่ที่21นะฮะ ค้างอยู่ที่21นะครับ เดี๋ยวกันมาเนี่ยอยู่ที่21อ่ะ โอเค122มาแล้ว
ครับโรงเรียนเปิดวันไหนครับ
แหมยังจะกล้าถาม ตัวเองอยู่ก็โรงเรียนมาเรียนทุกวัน
วันศุกร์นี้ค่ะครูเปิดเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เอาเหรอ
วันศุกร์นี้โรงเรียนเปิดนะครับวันศุกร์นี้โรงเรียนเปิดแล้ว
อุ้ยอุ้ยครูจริงเหรอหู
ครูเปิดนะคะครู
หัวใจจะวายอ่ะ
วันศุกร์
เห็นหน้าผมไหมเนี่ยครูดู
ถูกครับวันศุกร์นี้เราเปิดเรียนนะครับเฉพาะไม่ได้เปิดทั้งโรงเรียนนะครับเดี๋ยวนะคุณหนุ่มเช็คชื่อก่อน1 2 2เราเปิดเฉพาะป.6 กับพี่ม.3 ก่อนเท่านั้นนะครับ ชั้นอื่นเรายังไม่เปิดนะฮะเราจะค่อยๆทยอยเปิดไปตามลำดับนะครับป.6 กับม.3 เท่านั้นก่อนที่เราเปิดเรียนนะครับ โอเค understand นะเข้าใจตรงกันนะ ฉะนั้นแน่นอนครับวันศุกร์ที่1นั้นเราได้เจอกันแน่นะครับ ก็
เรียนนะ
อะไรนะ
ตื่นเต้นนะครูจะไม่ได้กินส้มตำแล้ว
โอ้โหห่วงแต่ส้มตำเท่านั้นแหละนะมาเรียนก็พกส้มตำมาได้มากินกลางวันที่โรงเรียนก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ นะก็ได้ทีนี้วันนี้กติกาของการเรียนของเรานะครับเราต้องเปิดกล้องเปิดไมค์เรียนพร้อมกันนะฮะในช่วงที่คุณหนุ่มถามให้นักเรียนนะ
ครับเปิดกล้องกันนะครับหน้าผมสิ
ทีนี้เรามาดูเนื้อหาตั้งแต่ต้น เดี๋ยวในช่วงของการเรียนออนไซต์เนี่ย ตอนเราเปิดเรียนวันที่1 ตุลาเนี่ย เน็ตไม่ดี อะไรวะ เน็ต
ครูคะห้องหนูมืดหน่อยนะคะ
อะไรนะ
ห้องหนูมืดหน่อยนะครู
ห้องหนูมืดหน่อยเนาะครูไม่เป็นไรเปิดกล้องขอก็เปิดกล้องเปิดไมค์เห็นนะทีนี้ เรามาดูเนื้อหานะครับเราเรียนตามตัวชี้วัดเนี่ย ไปทั้งหมด18เรื่อง เฮ้ยไม่ใช่18แล้วดิ21เรื่อง21เรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเราเรียนออนไซต์เนี่ยคุณหนุ่มจะทยอยซ้ำเนื้อหาให้แต่ต้องบอกก่อนว่า คุณหนุ่มไม่รู้ว่าเด็กๆรู้อะไรกับไม่รู้อะไร เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมีแบบสอบถามไปใน Google Form โอเคไหม ว่า นักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้างสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับและนักเรียนยังไม่เข้าใจเรื่องไหนเนี่ยคุณหนุ่มจะเน้นย้ำเรื่องนั้นให้คือถ้าเน้นย้ำทั้งหมดเนี่ยเราเรียนเต็มๆเนี่ยเดือนตุลาประมาณ20กว่าวันเนี่ยมันจะไม่พอ นะครับมันจะไม่พอฉะนั้น เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมีแบบสอบถามมาให้ทาง Google Form ไปในไลน์กลุ่มนะครับ นะว่านักเรียนรู้เรื่องนี้แล้วโอเคไม่ต้องย้ำเรื่องนี้มากนะครับโอเคเรื่องนี้ต้องเน้นย้ำนะครับและเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมีแนวข้อสอบในเรื่องของการวัดผลหลังเรียนให้
เขาจะถ่ายรูปเนี่ยแล้วเขาก็จะให้เองถ่ายให้แล้วเขาจะตั้งปกเนี่ยแหละ
นะคุณหนุ่มจะมีข้อสอบวัดผลหลังเรียนให้ฉะนั้น ให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนให้แต่ครั้งนี้ จะ ปิดกั้นในส่วนของ วัดผลหลังเรียนสักนิดหนึ่งก็คือให้ทำได้แค่ครั้งเดียว ทำได้แค่ครั้งเดียวเข้าใจตรงกันนะแล้วส่งไปในกลุ่มไอ
เธอเก่งตัวไหนใจอ่ะ
เอากล้องลงหน่อยดิมองไม่เห็นหน้าเลยเห็นหน้าเอาหัว
ลืมได้เพราะมึงไปนานแล้ว
สง่างาม
เพราะว่าใจ รักเธอคนเดียว
สง่างาม เอากล้องลงหน่อย อ้าวหายไปเลย
คะว่า
เอากล้องลงหน่อยมันเห็นแต่หัวเธอเนี่ย
ไงคะ เฮ้ยครูมันเอาลง
ไม่เอา
ครูหนูกินนี้อยู่ครูน่ะ
กล้องลงหน่อยเอาก็ไม่เป็นไรกินไปด้วยก็ได้ไม่ว่ากัน อะไรวะ อะไรวะ
รู้ไหม
นะ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะส่งข้อสอบไปเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณหนุ่มส่งข้อสอบไปเหมือนเดิมนะครับก็คือส่งไปในไลน์กลุ่มของเราฉะนั้นก็ ให้เด็กๆเนี่ย ไปทำข้อสอบวัดผลปลายภาค แนวข้อสอบวัดผลหลังเรียนไม่ใช่ปลายภาคขอโทษ ข้อสอบวัดผลหลังเรียนนะให้ไปทำนะครับในกลุ่มของเราได้ นะอ้าววันนี้ทดสอบ การเรียนรู้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าคร่าวๆเด็กๆได้เรียนรู้อะไร เราเรียนไปถึงหน่วยที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ หน่วยที่ 2 หน้าที่เท่าไหร่
ตรงไหนคะ
ฮะ
มันมีตอบติดไหม
หน่วยที่2หน้าที่เท่าไหร่ ใครตอบได้ หน่วยที่2หน้าที่ จำได้ไหมสง่างาม เราเรียนไปถึงเรื่องอะไรแล้ว
คะว่า
เราเรียนไปถึงเรื่องอะไรแล้ว
เราเรียนถึงเรื่องไหนอะครูหนู จำไม่ได้อะครู
ของฉัน ตอนนี้เราไปอยู่ในเรื่องของนู่นแล้วนะครับเรื่องของการเมืองการปกครองความศรัทธายึดมั่นในระบอบการปกครองนะครับก็คืออยู่ในหน่วยที่2ถ้าดูตามหนังสือนะครับจะอยู่หน่วยที่2นะครับฉะนั้นตั้งแต่เราเรียนมาบทแรกเนี่ยบทแรกหรือหน่วยแรกเนี่ย หน่วยแรกก็จะเป็นเรื่องของศาสนา กับการอยู่ร่วมกันในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาพุทธนะครับ หลักธรรมคำสอนศาสนาต่างๆเดี๋ยวตอนเราเรียนออนไซต์มาเนี่ยเราก็จะมีผลงานเพื่อเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ปิด ไอ้สง่างามมันปิดเอาเสื้อปิดจมูกทำไมเหม็นตดอยู่ในห้องส้วมเหรอยะ
ไม่ครูไม่ได้อยู่ในส้วมครูไม่ได้อยู่ในส้วม
แล้วปิดจมูกปิดแมสทำไมอยู่คนเดียวจะเอาแมสปิดทำไม
ไม่ครูไม่อันนี้เฉย
อะไรของมันวะ <laughs> บ้านอยู่แค่ตูด
อ้าวไม่ครู
บ้านอยู่แค่ตูดเนี่ยมาเรียนในโรงเรียนบ้างงั้นนะ
ครู
นะอ้าวยกตัวอย่าง
ดูหัวผมดิ
เดี๋ยวคุณหนุ่มไป
รู้ไหมฉันยังรอ
เดี๋ยว ใครเปิดชั่วโมงร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวจะโดน ไอโบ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 โบโบทีนี้ไปดูครับดูสไลด์สุดท้ายที่จะนำเสนอวันนี้ครับ
หนูเปล่าครู
โอเคโอเคไปดูสไลด์พร้อมสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นหน่วยสุดท้ายของเทอมนี้นะ อ้าวเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ฮะเรื่องนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็นฮะอ้าว
เห็นครับ
แป๊บนึงนะคุณหนุ่มขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน เห็นนะฮะอ้าวนักเรียนลองดูสไลด์นี้ดีๆเห็นอะไร ในเรื่องของ วิดีทัศน์เมื่อคราวที่แล้วคุณหนุ่ม
ครูเห็นแต้วณฐพร
ส่งลิงก์ไปเมื่อคราวที่แล้วนักเรียนได้ดูใช่ไหมฮะ
ครูหนูเห็นแต้วณฐพรเนี่ยครูใส่ชุดไทยอยู่เนี่ย
ไข่ใช่แต้วเหรอเธอดูยังไงเป็นแต้วยะ
ล้อเล่นครูล้อเล่น
ไม่ใช่แต้วเหรอคุณ อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ คราวที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่มเปิด แชร์ลิงก์วิดีโอเรื่องของมารยาท ไทยไปให้ดูใครได้ดูบ้าง
หนูครูหนูดูเรื่องมารยาทไทย
ใครเป็นพิธีกร ใครเป็นพิธีกร ใครเป็นพิธีกรรายการอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าดูเนี่ยจะต้องจำได้
จำไม่ได้คุณดูไปหาไป
เขาเป็นพิธีกรใน รายการโทรทัศน์ด้วยใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ คุณสอนสวรรค์ไง Remove edit key อ้าวเดี๋ยวนะคุณหนุ่มสงสัยแป๊บนึงนะฮะแล้วเนนดูสไลด์หน้านี้แป๊บเดี๋ยวคุณหนุ่มแป๊บนึง อ้าว นักเรียนเห็นคำว่ามารยาทไหมครับมารยาทไทยหรือมารยาท มีอะไรแปลกๆในคำคำนี้ มีอะไรแปลกๆในคำคำนี้ นี่ฮะคำนี้ฮะ ที่คุณหนุ่มวงให้เห็นไหมครับ มันมีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะก็ยังสงสัยว่าทำไมใช้คำนี้กิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อยเป็นบุคคลที่พึงประสงค์ในสังคมนะครับ นะก็ตามแบบที่คุณหนุ่มส่งมาให้ดูเลยก็คือ เดี๋ยวนะไปไหนแล้ว อ้าววิดีทัศน์ฉัน หายไปเลยนั่น นะอ้าวนี่นะฮะ เห็นไหมฮะมารยาทการเคารพการยืนอย่างที่คราวที่แล้วคุณหนุ่มส่งวิดีทัศน์ไปให้ดูเนี่ย มันก็คือเป็นเรื่องของ มารยาทของสังคมนะครับเรื่องของการไหว้เห็นไหมฮะการรับของจากผู้ใหญ่ เยอะแยะมากมายฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้นักเรียนนั้น จะสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ นะครับ แต่ในหน่วยของบทนี้นะครับวีทัศน์ที่ให้ดูเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางแต่ทั้งหลายทั้งปวงนักเรียนต้องมาฝึกปฏิบัติครับ ฉะนั้นเดี๋ยวตอนที่เราเรียนออนไซต์เนี่ยหน่วยนี้นักเรียนจะต้องฝึกปฏิบัติด้วยนะครับโดยแบ่งออกเป็น เขาเรียกอะไรเป็นพาสเป็นรายการเป็นท่าไปนะครับเช่นท่ารับของผู้ใหญ่ นะครับการไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์แบบนี้ ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เรียนจะต้องปฏิบัติ ให้เป็น นะครับ บางครั้งหลายหลายครั้งที่แลเห็นแล้วเนี่ยหลายคนก็ยังทำได้ไม่ถูกต้องนะครับเช่นการไปส่งงานคุณครูในขณะที่คุณครูนั่งอยู่ที่โต๊ะนักเรียนจะต้องนั่งหรือคานหรืออะไรยังไงเข้าไปเนี่ย นักเรียนยังทำไม่ถูกส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือเดินเข้าไปเลย ใช่ไหม เดินเข้าไปเลย นะ อ้าวทีนี้ อย่าลืมไปติดตามข้อความในกลุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมี2ส่วนก็คือแบบสอบถามในเรื่องของความเข้าใจ ในเรื่องที่เราเรียนกันไปผ่านตัวชี้วัดนะครับว่าตัวชี้วัดเนี่ยนักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงใดระดับใด นะรู้มันจะมีคำสองคำรู้กับไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็ตอบว่าไม่รู้จริงๆถ้ารู้ก็ตอบว่ารู้ไม่ต้องมาเอาใจนะครับเพราะเราจะได้ซ้ำ ใน1เดือนตุลาเนี่ยประมาณ20กว่าวันเนี่ย24วันที่เราจะเรียนออนไซต์กันเนี่ย นะครับก่อนที่ป.อื่นจะกลับมาเนี่ย นักเรียนต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยนะครับ เอาแล้วครับฝนเริ่มมาแล้วฮะ อ้าวสง่างามมันหายไปไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว ปิดหน้าปิดตามันกลัวนะฮะ24วันนักเรียนจะต้องรู้ตามตัวชี้วัดนี้แล้วไม่ใช่วิชาครูหนุ่มวิชาเดียวนักเรียนต้องเรียนรู้วิชาอื่นด้วย นะครับซึ่งไม่ได้มีแค่ ตัวชี้วัดเท่าๆของครูหนุ่มบางวิชาเนี่ยตัวชี้วัดอาจจะเยอะด้วยนะครับบางเรื่องนักเรียนต้องเรียนรู้ใหม่กับเกือบทั้งหมดนะครับแต่อย่างวิชาสังคมครูหนุ่มได้เน้นย้ำนักเรียนไปหลายครั้งแล้วว่า มันเป็นวิชาที่เด็กๆต้อง เรียนควบคู่กับการปฏิบัติไปด้วย นะไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวเรียนเข้าใจแต่ไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้เรียนแล้วต้องนำไปปฏิบัติด้วย เข้าใจอย่างถูกต้องด้วยนะ understand ยัง นะฮะไปติดตามข้อมูลข่าวสารในกลุ่มดีๆวันนี้มีอะไรจะคุยกันเนื้อหาวันนี้จะจบคลาสในส่วนของมารยาทไทยไว้เท่านี้เป็นการย้ำเตือนนะครับมีอะไรพูดคุยกันวันนี้ถึงบอกว่าให้เปิดกล้องเปิดไมค์คุยกันได้ นะครับเปิดกล้องเปิดไมค์คุยกันได้ ให้คิดคำถามก็ได้ ถ้าใครคิดไม่ออกหรือไม่กล้าถามไม่กล้าเปิดไมค์ถามก็ส่งเข้ามาในช่องแชทนะฮะเดี๋ยวคุณหนุ่มขออนุญาต เปิดโอกาสให้นักเรียน1 นาทีในการพิมพ์เข้ามาในช่องแชทก็ได้อยากถามอะไรอยากรู้อะไรอ่ะ
ครูครับอยากรู้ว่า ถ้าโรงเรียนเปิดแล้วคนไม่ได้ไปโรงเรียนจะเรียนยังไงครับ
อะไรยะโทษฉันได้ยังไงยะ
ครับ
โอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ยินใครถามอะไรแว่วๆ
ผมครับผมครับ
ครับครับผมครับใครช่วยยกมือด้วยครับ อาชินราชว่ามา
ถ้า เรียนไปโรงเรียนแล้วคนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนจะเรียนทางไหนครับ
อ๋อเรามีสองส่วนครับเด็กๆขอบคุณมากสำหรับคำถามนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับนักเรียนคือในระหว่างที่คุณหนุ่มสอน onsite ที่โรงเรียนเนี่ยคุณหนุ่มก็จะบันทึกเทปส่งไปในลิงก์ YouTube ด้วยเหมือนเดิม คุณหนุ่มก็จะตั้งกล้องไว้หลังห้องเนี่ยเหมือนคุณหนุ่มสอนตามพวกเขาเรียกอะไรนะตามติวเตอร์ต่างๆอ่ะก็จะส่งอย่างนั้นด้วย ดีไหม ดีไหม สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการมาเรียน เราก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยสามารถมาเรียน เขาเรียกอะไรนะเรียนผ่านระบบออนไลน์ on demand ได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาเรียนนะครับ แต่สำหรับคนที่มาเรียน onsite ที่โรงเรียนเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย นะครับก็ ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆที่เขาเรียนออนไลน์อยู่คุณครูก็ยังส่งเหมือนเดิมส่งลิงก์ไปในห้อง YouTube เหมือนเดิมครับ นะแล้วไม่ใช่มาเรียน
คุณหนุ่มแล้วถ้าจะไปมาได้ไหมอะ
ไม่กระโดด เพื่อนเลยนะ โอเคนะ
ครูจะไปโรงเรียนไปวันศุกร์วันเดียวแล้วก็กลับมาเหรอ
อะไรนะ
แล้วไปโรงเรียนวันศุกร์มาวันศุกร์แล้วก็กลับมาวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดเหรอ
ก็เสาร์อาทิตย์ ยัง ไม่ชัวร์นะแต่อาจจะมีเรียนวันเสาร์ อาจจะนะคุณหนุ่มยังไม่ได้ฟันธงนะยังไม่ได้ฟันธงว่าเรียนหรือเปล่าแต่ดูแนวโน้มเนี่ยอาจจะ เรียนวันเสาร์เพิ่ม นะครับอาจจะเรียนวันเสาร์เพิ่มแต่ตอนนี้มาวันศุกร์หนึ่งวันมาทำอะไร นะก็ต้อง เหมือนเดิมอ่ะก็มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ แต่ไม่ใช่มากระโดดกอดคอเพื่อนนะโอเคไหม
ไม่กอดคอครูขนาดนี้ได้ยังไงจะกอดคออีกเหรอ
ไม่ใช่ว่าโหวันแรกเปิดมาวันที่1 ตุลากระโดดดีใจกอดคอเพื่อนเลยไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องมี
คุณหนุ่มแล้วจะได้ฉีดวัคซีนวันไหนอะ
ได้ไง
อะไรนะ
ครูไม่เป็นไรแบบหาครูก็ได้
จะได้ฉีดวัคซีนวันไหนอะครู
จะได้ฉีดวัคซีนวันไหน คำถามนี้คุณหนุ่มขออนุญาตตอบให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าวัคซีนตอนนี้มันยังเขาเรียกอะไร หน่วยงานที่เขารับผิดชอบอ่ะก็ยังให้ความชัดเจนไม่ได้แต่ถามว่าฉีดแน่นอนครับฉีดไฟเซอร์แน่นอนแต่ว่าตอนไหนเนี่ย
อ๋อสีไฟเตอร์โอเค
ก็ยังไม่รู้เธอได้ฉีดวัคซีนที่ดีกว่าคุณครูกันอีกนะคุณหนุ่มยังฉีดซิโนแวค2 เข็มไปแล้วเนี่ยต้องมากระตุ้นเข็ม3เนี่ย นะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อยากย้ำเตือนพอดี
กูต้องเกิดแอร์ตาเห็นตาเข้าไปไม่ไหวนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อภาวะสถานการณ์เนื่องด้วยตอนนี้น้ำเธอฤดูฝนและน้ำมันกำลังมานะครับแล้วสิ่งที่มันมากับน้ำเนี่ย
หน้าบ้านบางคนกลายเป็นทะเลไปแล้ว
สวดมนต์สวดมนต์
คุณหนุ่มเห็นหลายคนไปเล่นน้ำตามสถานที่ที่มันน้ำไหลอ่ะเธอจะบอกให้นะว่าสิ่งที่มันมากับน้ำเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยหน้าบ้านหรือมันนอนสับแบบหน้า
ไม่ได้น่า
ก็อยาก บุญของกับ
นะ
ตายหาไปแล้วครับ
ในสถานการณ์อ่ะมันไม่ได้
หน้าบ้านบางคนกลายเป็นทะเลไปแล้วเนี่ย
โรค
ครู
ฉี่หนู
เขาบอกให้สวดมนต์อ่ะ
ใครสวดมนต์
ฮะ
เขาบอกให้สวดมนต์ไล่น้ำท่วมอ่ะ
อะไรสวดมนต์ไล่น้ำท่วมอะไรวะ
แต่ว่าพวก
วันนั้นน่ะครูลุงอ่ะลุงข้างบ้านอ่ะ
อย่า อย่าปวดเราไม่เอาอยาก ให้ฟันดีกว่า
สวดมนต์ไล่น้ำท่วมคืออะไรวะ
อย่าสวดอย่าสวดไล่นะ
เหรอ
เขาบอกให้สวดมนต์ช่วยกันอ่ะไม่ให้น้ำท่วมอ่ะ
ไม่เอาครับ
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยว
คุณครูค้างไปแล้วครับ
ไม่จริงเหรอ
<laughs> ก็ ขอให้ตระหนักถึงสิ่งที่มันตามมากับน้ำก็แล้วกันแค่นั้นเอง นะฮะขอให้ตระหนักถึงสิ่งที่ตามมากับน้ำ ว่า มันเป็นยังไง เครื่องคุณหนุ่มมีปัญหา นะอ้าวสำหรับคำถามอื่น ขวัญ มีคำถามไหมคะขอไล่ทีละคนแล้วนะฮะ สั่นอย่างเดียวเลย สั่นอย่างเดียวเลย เดี๋ยว
ไม่มีค่ะ
คุณหนุ่มมีคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ตอนเราเรียนออนไซต์คุณหนุ่มจะเปิดให้ดู นะฮะคุณหนุ่มได้ไปแอบถ่ายผีเปรตประมาณ 3-4 ตัวไว้ได้ นะครับเมื่อผีเปรตเนี่ยมันจะออกมาตอนฝนตกมาเล่นสไลเดอร์ที่ลานบุญนาคคุณหนุ่มได้แอบถ่ายคลิปวิดีโอไว้เดี๋ยวคุณหนุ่มจะเปิดให้ดูตอนที่ นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนะฮะโอเคนะ เขายังไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาโดนถ่าย
เพื่อเราเหรอครู
นะบางเชื่อไหมว่าผีเปรตบางตัวเนี่ยเขาใส่กางเกงในตัวเดียวเล่นน้ำอยู่ที่ลานบุญนาคนะเธอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันเปิดเรียนเดี๋ยวคุณหนุ่มจะเปิดจอขึ้นจอใหญ่ในอะไรนะ ขึ้นอะไรวะ
เที่ยวมันนะ
ขึ้นเอาโปรเจคเตอร์
โทรทัศน์เหรอ
เออ
เดี๋ยวคุณหนุ่มแอบถ่ายไว้มีผี3ตัว มีอยู่ตัวหนึ่งใส่กางเกงในตัวเดียวสไลเดอร์กางเกงในขาดแล้วก็มี เดี๋ยวเราจะได้ดูนะเขาไม่รู้ตัวหรอกเขาโดนแอบถ่ายไว้อะนะฮะคุณหนุ่มไปตั้งกล้องไว้คุณหนุ่มยังขำดูแล้วยังขำเลยเดี๋ยวเธอมาดูเองนะ เป็นใครก็จะได้รู้กันเองผีเปรต3ตัวนะฮะ
ถ้าเขาขึ้นโปรเจคเตอร์ใหญ่
ทำขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวขึ้นโปรเจคเตอร์เลยขึ้นเครื่องเสียงด้วย คือจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ภาพนะเธอมันมีเสียงด้วยมีเสียงตอนเล่นด้วย ไอ้ ก็มี เดี๋ยว
คีโมคีโม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ถ้ามี
เฮ้ยคุณ
นะขอ
แล้วทำไมครูไม่แชร์ตอนนี้ล่ะแชร์ตะกี้หน้าจอมาเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเอาไปเผยแพร่แล้วคุณหนุ่มซวยติดคุกอีกนะไม่ได้ไม่ได้ มันจ้องอยู่มันจ้องอยู่
โอ้มัน record นี่หว่า
ครูงั้นครูก็หยุดถ่ายคลิปดิ
record นี่หว่า
ไม่ ก็ถ่ายแล้วแต่ว่าคุณหนุ่มเก็บไว้ไงเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันตอนที่เรามาเรียน onsite
โชว์ตรงนี้เลย
เอาครูก็อยู่ record เดี๋ยวครูก็เปิดตอนนี้เลย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวเอาไปถ่ายเผยแพร่ขึ้นมา มันยิ่งขี้อายอยู่
ไม่ใช่หรอก
มันยิ่งขี้อาย
อัดหน้าจอไม่ได้คุณอยู่ในคอม
มันยิ่งขี้อายอยู่อ้าวคำถามต่อไป ไปมีอะไรถามไหม
ผมอยากดูอะครับ
เอา หนูก็ถามแล้วหนู
ผมเก็บ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะโอเคนะฮะภูมีอะไรจะคุยด้วยกันไหมคะ
ไม่มีครับ
มีนะฮะ พุทธิแล้ว
ที่
ไอ
กางเกงในตัว
อ้าว ไอ้เจ้านั่นหายไปไหนแล้วล่ะสง่าแงมอ่ะ
อะไรอะ อ๋อชนะงามเหรอ
ไอ้สง่างามมันหลุดแล้วเหรอ
หลุดไปแล้วมั้งเนี่ยหลุดไปแล้วมั้ง
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
สง่างามไม่อยู่นี้เลย
ยานพัฒน์ต้องการถามเขาครูยานพัฒน์อะไม่เปิดกล้องเปิดไมค์ยานพัฒน์ต้องการถาม
เออ
ไม่มีเสียงตอบรับจากไมค์ที่ท่านเรียก
อ้าว
กินมาม่าอยู่
กินอะไรนะ
เยอะมาก
อ้าว
กินมาม่า
กินมาม่าอยู่ก็เปิดได้ บางคนเขากินส้มตำก็ยังไม่แคร์เลยเธอ
อย่ามา ASMR แถวนี้
ครูอย่ามานะหนูดีครูชอบแซวหนู
อย่ามา ASMR แถวนี้
อะไรอ่ะฉันยังไม่รู้เลยว่าใครกินส้มตำ
จะไม่มีเสียงได้ ไม่เป็นไรคุณเพิ่งจะส้มแม่เดี๋ยวเพิ่งแม่เดี๋ยวเพิ่งซื้อส้มตำมาเดี๋ยวจะกินด้วยเนี่ย
ว่าไง
ทำไม
ผมรู้แล้วทำไมฟ้าผ่าบ่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ลงถ่ายคลิปพวกผมไง
โอ้อ้าวเฮ้ย
ฟ้าเลยผ่า
ผีเปรตมันรู้ตัวเฮ้ย แล้ววันนี้นะ
เข้าใจมุกว่ะ ไม่เข้าใจว่ะ
วันนี้ ฝนกำลังมาอีกแล้ว
ไม่เข้าใจมุกว่ะ
ฝนมันกำลังมาอีกแล้วเดี๋ยวใครดูวันนี้ว่าผีมันจะกล้าเล่นอีกไหม เดี๋ยวใครดูว่ามันระวังตัวเต็มที่เลยวันนี้
ครับ
อ้าวโอเคยานภัสเปิดกล้องหน่อย
เรียนนะคะฉันบอกอย่ามา ASMR แถวนี้
ยานภัสเปิดกล้องด้วยคุยกันหน่อยครับเป็นไงบ้าง
พูดอย่าเพิ่งคิดแถวนี้
ระวังมาม่ามันจะหลุดออกมาที่จมูกกันแล้วกัน
พูดเดี๋ยวครูก็ใช้มันเดี๋ยวครูมันก็สอนจริงๆหรอกอย่างเงี้ยยังไม่จะทำแล้ว
บอกกำลังอร่อยเลยครู
เอาแล้ว โอเคยานภัสก็กินไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ
ครู
พิมพ์
อยู่นี่
ไม่เปิดกล้องตัดคะแนนพิมพ์ก่อน
คะแนน
หมดแล้ว
พิมพ์แพรวไม่เปิดกล้องตัดคะแนน
อยากเห็นที่เป็นโฟร์ครับ
อะไรนะ
เปิดแล้วครูแล้วเห็นเพดานไปก่อนนะครูเก็บ
ไหนอะเปิดกล้องยังอะ เปิดแล้วแต่เห็นแต่หลังคามันเทนชีตเอ้ยไม่ใช่เห็นแต่ฝ้า เธอให้ดูอะไรเนี่ยดูฝ้าดูหน้าคนเรียนเนี่ยไปดูทำไมละฝ้าเนี่ย
แม่ควยพิงมันกลายเป็นตายไปแล้ว
มันไม่ได้กลายพันธุ์บ้าเธอไปว่าเพื่อนอย่างนั้นได้ไงเขาไม่ได้กลายพันธุ์เขาแค่กลายร่างเฉย
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ได้ลองชุดกันยังครับว่าวันศุกร์นี้เราจะใส่ชุดได้ไหม
ไม่ได้นะครับครู
อ๋อไม่ใช่นักเรียนเองใส่ชุดไม่ได้คุณครูเองก็ใส่ชุดไม่ได้นะฮะ โอเคนะอ้าวมีใครอีก เหลือใครอีกอ้าวไอ้เจ้านั่นหายไปไหนไปเลยอะ สง่างามหายไปไหนทักเพื่อนนี้สง่างามหลุดไปแล้ว
งานหายไปแล้ว
ไปแล้ว อ่ะโอเคนะฮะพยายามตามข่าวสารในไลน์กลุ่มดีๆนะครับทั้งไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียนเองแล้วก็ไลน์กลุ่มของเราด้วยนะครับเดี๋ยวคุณหนุ่มพยายามจะส่งงานไปเรื่อยๆ โอเคนะฮะวันนี้ถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ ยุติไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมีการอะไรนะเรียนโดยผ่านคลิปวิดีโอ โอเคนะฮะไม่มีอะไรสงสัยนะครับ
ไม่
ไม่มีนะโอเคโอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย